สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์นุริเสียมคำครับ
สวนเล็กๆสวนไม่โต
กับรายการ JC Phoenix การเกษตรออนทัวร์นะครับ ตอนนี้ก็พามาทัวร์สวนของพี่สมคิดครับ อันนี้เป็นสวนเดี๋ยวให้พี่สมคิดแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมสมคิดครับ
ครับที่นี่ที่ไหนนะพี่สวนอยู่ตรงไหนนะครับ
เนี่ยติดใกล้ๆศูนย์อุตสาหกรรมโรจนะบ้านค่ายเนี่ยครับ
บ้านค่ายจังหวัดระยอง
ครับ
นะครับ นี่มาดูเพราะว่า <laughs> ไม่บันทึกไม่ได้เลยประทับใจมาก
ไม่เคยทำทุเรียนเท่าไหร่แต่ก็ลองดูทำไม่เยอะ
อันนี้คือชุดแรกเลย
ชุดแรกแต่เมื่อก่อนเคยมีแต่ไม่ใช่ทำแบบนี้
ครับ
ทำนานแล้วหลายปีแล้ว
ครับวันนี้
ตอนเด็กๆนู่นตอนสมัยเด็กนู่น
ครับ
พ่อก็ปลูกไว้
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับเจ้าของร้าน JC Success มาด้วยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพีพีครับ
ครับมาดูเพราะว่าโอ้โหวันนี้เรามาดูตั้งแต่แรกๆเนาะ
เนี่ยสองปีประมาณ2
รู้สึก
ปี 6 เดือนนะมั้ง
เนี่ยครับนี่2 ปี 6 เดือนเดี๋ยวพี่สมคิดลองยืนพี่สมคิดสูงเท่าไหร่ครับ
ถึงนะ ก็ เกือบ2ปี 5 เดือน4 เดือน3 เดือน4 เดือนน่ะ
พี่สมคิดสูงเท่าไหร่ครับ
160
เนี่ยครับดูผมดู <laughs> นี่มัน3 เมตรแล้วครับเนี่ยโอ้โห
หน่อย 60 หน่อยๆอ่ะ
เนี่ยครับ2 ปี
2 ปี 5 เดือนเนี่ยมั้ง
5 เดือน นะครับ2 ปี 5 เดือน แล้วก็เนี่ยดูทรงกิ่งเขาครับนี่กลางออกมาผมเกิน2 เมตรไปแล้ว
ประมาณ 3-4 เดือน
เนี่ยดู เนี่ยครับ1 เมตร 2 เมตรไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จัดทรงกิ่งกลางสวยมากเลยเนาะ
อืมสวยครับ
นะครับ ก็มีชุดเล็กๆมีตั้งๆบ้างเนาะแล้วก็
ต่อไปทำเอง
ทีแรกตั้งกับผมดึงบ้างอันไหนแลตั้งมาผมก็
มีการดึงช่วย
ดึง
ครับ
กดลง ถ่วงหน่อยถ่วง
อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยบำรุงด้วยเนาะยอดมันก็หนักขึ้น
ใช้สมอ
นะครับนี่ดูชุดใบใหม่ครับ ใบสวยๆทั้งนั้นเลยครับ แล้วแตกรอบเลยครับนี่ ดูด้านบนดูเขายืด <laughs> โอ้ยดูแต่ละต้นครับ มาแรกๆทรงอาจจะเป็นคริสต์มาสนิดนึงแต่ตอนนี้โอ้โหทรงกลางนี่แบบ เนี่ยครับสวนทุเรียนในฝันเลย ถ้าได้ฉัตรแบบนี้นี่6 ฉัตรนี่30 กิ่ง150 ลูกสบายๆเลยครับ นี่โอ้โหนี่ก็กลางสวยเลยครับ นี่ ให้ดู โอ้โหแต่ชุดใบใหม่นะ นี่ครับ ดูชุดใบใหม่ครับ
ทีมก็กิน
โอ
แม้ลงอดกินไม่ได้
ครับ
ฉีดมั่งไม่ได้ฉีดมั่ง
โอ้ช่วงนี้ฝนลงตลอดนะครับ
ใช่
นี่ครับ
เห็นแล้วชื่นใจจริงๆ
นี่ครับกิ่งก็ไม่ได้ไว้เยอะคือเลือกจัดเป็นชั้นๆไปเลย
ใช่เลือก
นะครับนี่เอากิ่งใหญ่ๆไว้แค่นี้พอ โอ้ยฉัตรนี้1 2 3 4 5เนี่ยพอแล้วเนี่ย6เนี่ย
ใหญ่ๆ
อันนี้โอ้โห <laughs> ดูยอดบน เมตรหนึ่งได้อะดู
โอ้โหชูไป
เนี่ย ครับที่มันยืดไปบนเมตรหนึ่งได้ครับ โอ้นี่ผมไม่ได้มาเดือนเดียวนี่มันผิดตาแบบคนละเรื่องเลยนะ นี่ดูครับ อันนี้ปกติก็ใส่ทองล้นเดือนละกี่ครั้งนะพี่
เนี่ยเพิ่งใส่ไปเมื่อ อาทิตย์กว่าๆ แต่มันของ
เนี่ยโอ้โหนี่โน้มเองเลย
ไม่เกิน 2-3 เดือน2 เดือนนั้น
โอ้โหอันนี้ต้นนี้ไม่ได้ดึงเลยมั้งพี่เนี่ยดึงไหม
ใส่ไม่ ตัวนี้ไม่ได้ดึง
เนี่ยครับ
ตัวนี้ไม่ได้ดึงเลยเนี่ยมัน
นี่ชุดใหม่นี่แบบ
ลง
ดูชัดเลยครับไม่ได้มีขวดเลยครับ
ไม่ได้ดึงตัวนี้
แล้วดูกิ่งเขากลางครับนี่ ดูยอด เนี่ยชุดใบเขาเต็มมาก
ใบมันเยอะแล้วมันจะกดลง ถ่วงลงใบมันถ่วงมันเองถ่วงในตัว
เนี่ยครับ เนี่ยข้างในก็จะแต่งโล่งนิดนึงก็จะทำให้มันโน้มข้างนอกด้วย เนี่ยชุดใบเต็มนี่ได้กี่ฉัตรละ1 2 3
ป้องกันโรคด้วย
4 ฉัตรแล้วครับ
ต้นนี้ประมาณแค่ ปีหนึ่ง
อ่ะอันนี้ปีหนึ่ง
อ่ะตอนนี้ปีนึง
ต้นนี้มันทีหลังเลยรุ่นนั้นนะต้นเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ย
อ
เนี่ยครับ
ประมาณปี
ืม
ชุด
ฝ่าปีครึ่ง ปีฝ่าเอง
ดูเทียบกับแขนผมครับดู
ต้นเนี้ยปีฝ่า
รุ่นนี้รู้หลักแล้ว
นี่
รู้หลักในการทำ
มาหลังๆเริ่มรู้หลักรู้วิธีนั่นแล้วมันก็แล
เร็วขึ้น
นั่นแหละแต่งมันก็แลเร็วนะ
<laughs>
กิ่งต้นทรงก็แล
ครับ
ก็
เนี่ยครับลองดู
ทรงดีขึ้น
ลดพละ
ดูโคนเขาครับปีหนึ่ง
ใบเยอะๆออก
เนี่ย
นี่
ปีฝ่าปีครึ่งได้มั้งอันเนี้ยต้นเนี้ย
เนี่ยครับเทียบกับแขนผมนี่ครับ
อืม
เพราะทีแรก
โอ้โห
มันอยู่ตรงนู้นแล้วผมมันแซมใส่ตรงนี้ไว้แถวนี้
ครับ
เนี่ยตรงที่หลังแถวนี้ไอ้ที2 ปียังเล็กกว่าเลยมารุ่นหลังเนี่ย
เนี่ยแล้ว ครับ
รุ่นหลังผมโตแทงไอ้ต้นรุ่น2 ปีฝาแล้วบางต้นนะเป็นบางต้น
แล้วรู้หลักเนี่ยครับดู <laughs> ครับอันนี้น่าจะชุดปีหมดนะพี่นะ
ชุดเนี้ยชุดเดียวกันเนี่ย
ชุดปีหมดนี่ครับดู
อันนี้ไอ้แถวนั้นน่ะ2 ปีฝา แถวเนี้ยปีฝาเนี่ย
ครับ โคนใหญ่มากผมกำไม่มิดเลยนะครับดูโคนนี่กำไม่มิดแล้วครับ แล้วเขียวเห็นไหมครับคือ
เขียวแดงนี่ขุดดินออกแล้วนี่
ใส่ปุ๋ยแล้วมันมีไตรโคเดอร์มาเนี่ยพื้นเขียวต้นเขียวหมดเลยครับ แล้วช่วงนี้ปกติฝนลงหนักๆหลายๆแปลงจะเหลืองนะเพราะมันแบบ สังเคราะห์แสงไม่ได้อะไรไม่ได้
ช่วงนี้ แต่ว่าบางคลายฝนไม่เยอะเหมือนช่วงมิถุนาโหฝน
อ๋อครับ
ช่วงนี้ซาซาไปหน่อย
ครับ
อืม
เนี่ยครับโหดูชุด
แต่ว่าฝนไม่เคยขาดอ่ะ
ยังเริ่มแตกเรื่อยๆนะ
หนึ่งปี
ปีฝาเนี่ยปีฝา
ชุดหนึ่งปี เนี่ยครับ
เนี่ยต้นนี้
นี่ก็แตกมาเรื่อยๆเนี่ย
นี่2 เมตรไปแล้วครับ2
นะ
เมตรไปแล้วแต่ฉัดนี้เร็วนะเพราะว่า เราแต่งตั้งแต่แรกนะพี่นะ
ผมแต่งเร็วแต่งเร็วก็ไปเร็ว
ใบนี้น่าเกลียดที่สุดเลย
แต่งเร็วเนี่ยฉัดเนี่ยเขาเรียกว่าต้นไม่สูงมากแต่ฉัดมัน 3-4 ฉัดแล้วอะ
โอ้โหใบดูดิ ไม่อยากจะเชื่อเลย
เนี่ย แล้วก็ให้ทดสอบคือให้กำ
อือหือ
ถ้าใบบางที่เนี่ยใช้เคมีมันจะกรอบแกรบกรอบแกรบเลยคือขยายเร็วแต่ไม่หนา เขาเรียกว่าไม่หนาไม่เหนียวอย่างนี้มันจะเหนียว เนี่ยจับมานี่รู้เลยครับเนี่ย
แมลงไม่ชอบ
อย่างเงี้ยคือใบสมบูรณ์สะสมอาหารเต็มที่ สังเคราะห์แสงได้เต็มที่
อืม
ผมว่าต้นนี้3 ปีนี้ได้เรื่องเลยนะเนี่ย
ต้นเนี้ย
<laughs> 3 ปีได้เรื่องแน่นอนนี่
สวย สวยกว่ารุ่นแรก
<laughs> นี่ชุดนี้ไม่มีโยงชุดนี้ไม่มีดึงครับ
ไม่ได้ดึงเลยรุ่นหลังมาหลังไม่ค่อยได้ดึง
ชุดนี้ไม่มีดึง ดูชุดนี้ครับ นี่ขนาดไม่ได้แต่งไม่ได้แต่ง
อืมใบ
มันไปมันเองเลยมันไม่ต้องดึงเลย
ทรงใบลึกด้วยนะ ครับ
มันเห็นกิ่งแบบนี้ไม่ต้องดึงกิ่งแบบนี้
ครับ
แล้วตอน
ไม่ตั้งกิ่งมันไม่ตั้ง
แต่งกินอย่างเดียวเลยใช่ไหม
คอยแต่ง
ครับ
อืม
อืมอื้อหือดูครับ แต่ละชุด
สวัสดีครับ